นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและเมลโก้รีสอร์ทแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์บริษัทผู้นำด้านอุตสาหกรรมความบันเทิงครบวงจรระดับโลกร่วมจัดงาน THACCA Global Soft Power Talk เวทีซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกภายใต้หัวข้อ The New Rules of Soft Power ในวันนี้ณอาคาร NBT ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะกล่าวปาฐกถาพิเศษแสดงวิสัยทัศน์สร้างอนาคตประเทศไทยด้วยซอฟต์พาวเวอร์ในเวทีดังกล่าวยังได้รวมสุดยอดผู้เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์จากหลายสาขาอาทิอวีเวนา มุสเกสโทลาสาขาสถาปัตยกรรมและการพัฒนาเมือง จูริอาโน เปปารินีสาขาศิลปะการแสดงและการออกแบบท่าเต้นและริชาร์ด คริสเตียนเซนสาขากลยุทธ์การสร้างแบรนด์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์เป็นต้นซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่กูรูด้านซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกหลากหลายสาขามารวมตัวกันเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์และแนะนำเส้นทางสู่ความสำเร็จช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้ก้าวไประดับโลกจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมติดตามแนวคิดดีๆจากกูรูทั้ง 5 ท่านในวันนี้โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live NBT และ THACCA ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน